สวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อะไรนะ อันนี้บุญส่ง บุญส่ง บุญส่งหลุดนะครับ บุญส่ง หลุดไปหาพี่แซม ไปชนงากับพี่แซมดูค่ะ ดีนะคะ หลุดตอนเช้านี่ ตอนควานอยู่เนาะหมู หลุดปุ๊บก็ ไป
หาพี่แซ
หาพี่แซมเลย
ม
รู้สึกว่าพี่แซมนี่
ไป
ใจดีมาก เป็นช้างที่แบบว่าดึงดูดน้องๆมากเลย ใครหลุดก็ต้องไปหาพี่แซม
แน่แน่
เอ้าเอ้าเอ้ยเอ้ย เย้ เสียงแกลกแล้วนี่ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ด้วย นี่ยังไม่หักโอ้ย เย้เรียกร้องความสนใจเหมือนกันเลยนี่
โอ้ยเกือบจกหักอีกแล้วเจ้านาย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
หักอีกแล้ว เกือบจกหักอีกแล้ว
โอ้ มันหอดเนาะ
มันหอดเนาะ
เกือบแล้วครับ บุญส่งก็เกือบหลุดไป น้ำอ้อยก็เกือบจะเปลี่ยนกระจกใหม่ให้ บุญส่งพอหลุดเนี่ยก็ พูดแรงก็ไม่ได้นะ พูดแรงก็
มามามา
โอ้ยจะมาวางก็จะอุ้มไปอะไรนะ
ไอ้ไข่มุก
เจ้าไข่มุก <laughs> มันหมันไส้ไง โอ้นั่นนั่นนั่น
จะทำควายไม่ใช่มันจะทำ
โอ้วันนี้แต่ละคนนี่ เอ้า
มีเรื่องกันทุกคน
มีเรื่องเลยเนี่ยบุญส่งหลุดไปตรงไหน เมื่อกี้ผูกไว้ตรงไหนหมู
ตรงหลัง ตรง
นี่ อันนี้ไม่ใช่เนาะ หลุดตรงไหน
เขา
โอ้
ไปตรงไหน
พี่เต้ยพี่เต้ยเอาบุญส่งมาอาบน้ำ แล้วโซ่ก็หลุดไป
จะเอาอีไข่มุกไปบูชายัญ
อ๋อ เมื่อกี้ควานเต้ยนะครับ ผูกบุญส่งไว้ตรงนั้นอาจจะไม่ได้ล็อกนะคะ แค่มาเอามาอาบน้ำถูตัว แล้วก็สเกิลหลุดดิ หลุดไปหาพี่แซมนู่นค่ะ
เดี๋ยวพี่แซมใจดี
สงสัยชวนพี่แซมมาอาบน้ำด้วย พี่แซมใจดี พี่แซมกับพี่ขวัญ คุณตา ไม่ทำร้ายเด็กๆ ถ้าเป็นหมูเข้าไปนะ
แดงตายค่ะพี่
เอาถูถูบุญทรง
ถูถูหน่อยทุยถูถู
สมมุติถ้าเขาได้หลุดไปนะคะ สมมุติว่าควานนี่ไปเรียก เสียงดังๆ ช้างนี่คือบางเชือกนะคะ
วิ่งหนีไปเลย
ตะเลิดเลยนะคะ ตะเลิดวิ่งหนีเลย เมื่อกี้ควานเต้ยก็เลยไม่กล้า ใช้เสียงแรงใช่ไหม เรียกเบาๆ เรียกว่ายังไง
พี่ต้องพี่ต้อง
มามามาอย่างงี้บอกมาอาบน้ำต่อ นี่ ถ้าแบบว่ารุนแรงนะ เมื่อกี้นะคะ <laughs> ตะเลิดวิ่งเข้าป่านี่ปอกขาก็ไม่ได้ใส่ด้วย โอ้ งานเข้าเลย อ้าวทายากทายาก เอากล้วยให้หวากินไปกล้วยอยู่ข้างหน้าบ้านเอามากินให้หมดไป ให้ชมกับบรรยากาศยามเช้านะคะ บรรดา ดีที่ว่าหลุดช่วงแบบว่าควานอยู่ค่ะควานทำความสะอาดแค่พาไปอาบน้ำเฉยๆนะคะไม่ได้ผูกล็อก
เที่ยวเปล่าใครจะมีตังค์นะ
ขอเงินหน่อย
โอ๊ย อะไรอีกไปขอเงินพ่อจ่ายละ เขาว่าวันนี้วันเกิดหมูอย่างเงี้ยมีอะไรพิเศษให้หมูไหมอย่างเงี้ย
ตังค์ไหมล่ะ ทำไม บ้าแล้วเสียตังค์ได้เลย ก็คือว่าเสียเลย เจ็บเลย
ครับ ครับมาเร็ว พอ หลังจากนี้ควานก็ทำความสะอาดกันก่อนนะคะ คือบรรยากาศช่วงเช้านะคะ อะไรอีกกันนะ ฮะทำอะไร เต้นโอ้มีเต้นด้วย
เอ๊ะ
อยู่ไหนรังใหญ่ไหมทำไมไม่เอาออกกันเนาะอันตรายไหม
นี่กระหมูมันกำลังออก
อย่างานนะมันจะบินใช่ไหมวะ ไหน ในรังโอ้ นี่
ซูมให้เขาดูว่า
มีรังแตนอยู่ตรงนี้นะคะ ไหนมันนี่
แม่
โอ้รังใหญ่ตัวนี่จันหยองทำไมไม่เอาออก
หมูช่วยเอาออก
ใครเคยโดนแล้วนี่
เตย
พี่เต้ยเคยโดนมาแล้วนะคะนี่รังนี้เฮ้ย
มันจะ ยอเลยอะไรอ่ะ
ให้พี่เต้ยเอาออก
เอาเขาต้องแก้แค้นกันเนาะแค้นนี้ต้องชำระ
เหรอ เดี๋ยวนี้ต้องชำระใช่ไหม
ไม่ต้องแก้แค้นเลยโจ้
วันนั้นเราน่ะล้างกล้วยตรงนี้เก็บตะขอหน่อยหมู เราล้างกล้วยตรงนี้ไม่เป็นอะไรเพราะพี่เต้ยเดินมา <laughs> โดนเลย
เดี๋ยวมูจัดการเอง
เอ๊ะหมูจัดการหมูจะวิ่งหนีไม่ได้ไปวันเกิดเด้อตาตีบนะ
ไฟแช็กสี ไฟตามเข้าไปเลย
<laughs> ไฟเช็ค ว่าเม็ดจันไร อยากโดนของแล้วนั่น
ต่อกันแน่ๆ ไล่ไป นี่ไม่พ้นได้สีนั่น
นี่ไม่พ้นไหนมันแม่มีแต่ตัวเบลเลอร์ด้วย
มันไม่ใช่มิมเด้อ
อันนี้เขาเรียกอะไรแตนเหรอ
ว่าสีมีวิชาอยู่จัดการเลยสี
เออ เสียอยากลองวิชาแตนนะคะ โอ้ เออแตน
แล้วตาน้องมันอยู่โรงเรียนน้องมันเอาไม้มาเย็บแต่ลังเป็นหลกเลยนะ
เหรอ โอ้นี่รังใหญ่มาก
มันก็พุ่งมาต่อยแม่
โอ้หมูแม่มันมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยไม่เอาแล้ว
ให้พ่อจัดการ
ให้ใครจัดการ
พ่อ
นี่เองมันเกิดเองพอดีเลยเอาจัดเลย
เออวันเกิดอาหมูพอดีเลยวันนี้
เองจะได้โชคเขย่า3 ครั้งแล้ว
ถ้าโดนแตนต่อยนี่ได้โชคเลย
ไปเลยสีจัดการ เนาะ
ดูอยากลองอยากลอง มันจะไม่บินไปต่อยเองอะบินมาทางแม่เนี่ยนี้ไม่ทันไหน
ทำไมมันไม่นอนสักคัน
คนไม่มีวิชาเนาะ
เองเอาตายไหมสีไปลุย
<laughs> ตาจะได้ใหญ่ขึ้นใช่ไหม
เองจะได้โชคเลย
เอาอันนั้นฉีดไม่ได้บ่
ไปก่อน
เองอาจจะบินหนีไม่ทันน่ะเอาดูสองผู้จัดการนี้ก็ช่วยนะดู อย่าไปโยนมันเย่เดี๋ยวบินมา ตอนนี้ก็คือช่วยกันนะคะสามควานก็คือเร็วนะคะวันนี้ ถ้าคือมาพร้อมกันสามคนนี้ก็คือการทำงานก็จะเร็วมากนะคะคนหนึ่ง เก็บขี้ช้างคนหนึ่งก็กวาดขยะนะคะคนหนึ่งก็ขนขึ้นรถไว้นะคะ ต้องเอาไม้เย่คนหนึ่งก็คือเก็บ ขยะขึ้นรถแบบนี้นะคะเราก็จะเอาไปใส่
ถ้าเอาไปแช็คมานี้
คลุมสวนหญ้านะคะ เอาไฟแช็กมามันก็ไหม้ทั้งกระท่อมมาเนาะเองก็บ้า
ไม่ถึงเงินทั้งผม ก็เลยบอกว่าไปเช็คไปเช็ค
เออเองจะเอาไฟแช็กบ่ บางคนด่าซื่อจริงๆเนาะบอกว่าเอาไฟแช็กเอามาจริงๆเอ้ย
เอาสีมาพ่นใส่มันหน่อย
ไปยุ่งกับมัน
ให้พี่เต้ยจัดการเพราะพี่เต้ยเป็นคน
ใช่ให้พี่เต้ยจัดการ มันไม่ใช่ ผึ้งใด อันนี้มันอันตรายกว่านั้นนะ เนี่ยสมมติว่าบินมาปี๊บ ปิ๊บตรงนี้นะครับโอ้โหตายบวมแน่นอนแหละ ถามพ่อสิกล้าไหม
พ่อกล้าไหม กล้ากล้ากล้า
ดูเจ้าไข่มุกดูเจ้าไข่มุก
ท้าทาย
ท้าทายท้าทายเจ้าหวาวาเมื่อกี้หวาวาอุ้มเลยใช่ไหมอ่ะ ไม่น่าไปช่วยเลย
ช่วยอะไร
ช่วยไข่มุกนะ ดูเจ้าหวาวาแบบว่า
อุ้
อุ้มเลย
มไปอยู่ด้วย
นอนเห็นไหม บอดี้การ์ดจันยองได้นั่นนะ
บริการดำ
ไปไหนไปด้วยนะครับดูบอดี้การ์ด ให้จจันยองเดินไปตรงไหนนะครับ เขาก็จะเดินคุมไปทุกที่นะคะดู หมูมีบอดี้การ์ดไหมหมู
ตัวผู้
ดูพี่ส่งยังอยู่ไหมนึกว่าหลุดอีก ยังอาบน้ำอยู่นะคะยังถูอยู่ นี่เราก็จะผลัดเปลี่ยนกันออกไปอาบน้ำแบบนี้นะคะ คุณส่งบ้างวาวาน้ำอ้อยบ้าง คุณตาบ้างแม่น้อยบ้างนะคะ
ตาทงตาทงไทยไทย ไม่น้อยไม่น้อยไทยไทย
นะ สำหรับคลิปนี้ก็
เต็ง เต็ง
ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามในช่อง
เต็ง เต็งเต็ง พายแซมตั้งขวัญ มือนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนี่นะคะ สวัสดีครับ
ดูทำหน้า <laughs> สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ